สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาชมข่าวในท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญกับรายการประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยครับวันนี้ครับก็จะพาท่านผู้ชมครับท่องเที่ยวมาที่ครับสะพานข้ามน้ำลำเซบายณบ้านดอนหวาน ตำบลหัวตะพานอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นจุดที่น้ำท่วมอุทกภัยแทบทุกปีครับมองนี้ปีนี้ครับก็มีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับเพิ่นก็ได้มอบหมายให้ครับพันเอกถาพลอชัยภูมิรองผอรมนจังหวัดอำนาจเจริญและครับ นายกตสิทธิ์ธนพลพิพัฒน์ครับผู้อำนวยการ ชลประทานจังหวัดอำนาจเจริญและนางคณิษฐาแห่งธรรม ครับรักษาการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญ และนายอำค่าสายสมุทรครับนายกเทศมนตรี กับรัตนวลีศรีเจริญครับที่ก็ได้ลงมาพื้นที่ตรงที่สะพานข้ามน้ำลำเซบายบ้านดอนหวานนี่ครับเพิ่นก็ได้มาเตรียมความพร้อม ครับมาเตรียมความ พร้อมเพื่อป้องกันอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทางกรมชลประทานนี่ครับเพิ่นก็ได้นำกระสอบทรายจำนวน ห้าพัน ถุงแล้วก็ถุงบิ๊กแบกอีกครับห้าสิบถุงตลอดทั้งอุปกรณ์อื่นก็ได้มาเตรียมความพร้อมเพื่อว่าป้องกันนี่ครับทางกรมชลประทานจังหวัดอำนาจเจริญครับโดยมีนายครับประหยัดคุณมีนายอำเภอหัวตะพานนี่ครับเพิ่นก็ได้กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และอยู่ในพื้นที่สอดส่องดูแลหากว่ามีอุทกภัยครับน้ำขึ้นมาหรือเอ่อครับ ภัยอื่นก็ได้แจ้ง อย่างเร่งด่วนครับกำชับตรวจส่องดูแลในชุมชนอย่างใกล้ชิดนี่ครับทางนายอำเภอครับอำเภอหัวตะพานครับนี่ครับโครงการชลประทานจังหวัดอำนาจเจริญปีนี้เพิ่นก็ได้เตรียมความพร้อมเตรียมความพร้อมเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้เกิดเอ่อที่ได้ครับ พบปัญหาอุทกภัย